ไปไหมเที่ยวอ่ะไปเปล่า ไปเที่ยวหรือเปล่า แสนจะไปเที่ยวหรือเปล่า โอ้โหจะไปเที่ยวเหรอ อ่ะมามาใส่สายก่อนเพราะว่าเราอ่ะเดินไปนู่นไปนี่สเปะสปะไม่เคยรอพี่เมยเลย ป่ะเราไปเที่ยวกันสองคนนะเดี๋ยวยายสมกับพี่ปังไปตลาดนะ ไม่ต้องดึงแรงนะเดี๋ยวเจ็บคอนะ เนี่ยรอก่อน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 แป๊บหนึ่งพี่ปังเปิดประตู อ่ะไปทางไหน นี่เหรอ โอเควันนี้แสนดีไปเที่ยวค่ะไปเดินเล่นค่ะ ให้แสนดีเดินเล่นค่ะทำไมไม่ไปข้างหน้าล่ะไปหน้าซอยเปล่า ไปป่ะ น้องจะไปไหนอ่ะ น้องไปหน้าซอยดีกว่ามั้ง ไปลึกก็มีหมาเยอะอ่ะ ลึกก็หมาเยอะนะ เพื่อนมากันได้ยัง เพื่อนยังไม่มากันเลยปกติเวลานี้เป็นเวลานัดใช่ไหม เพื่อนจะมาเวลานี้ใช่ไหมปกติเพื่อนท้ายซอยก็จะมาหาแสนดีเวลานี้ด้วยทุกคนตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนมาเลย แล้วน้องไปลึกถึงอย่างนั้นไม่ได้นะ ไม่ได้นะเดี๋ยวหมากัดนะ จริงดูดิดูพี่ปางไปนู่นแหละพี่ปางไปตลาดแล้วนะหาพี่ปางกันปะทางนี้ทางนี้ดีกว่าปะเดินทางนี้ปะ เดินทางนี้กันปะทางนี้ นี่อ่ะพี่ปางไว้ได้นะพี่ปางไปไหนมาเร็วปะ ปะเร็วปะ ปะ นี่แม่ ไม่เอาไม่เอามาเดินมาเร็วนะ ป่าไปข้างหน้าข้างหน้าวันนี้พี่เมย์พาไปเดินข้างหน้าบ้าง ไปเดินข้างหน้ากันบ้าง โอ้โห ได้ออกมาเล่นละอารมณ์ดีเลย แต่จริงๆแสนดีอ่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบเชือกเท่าไหร่ เวลาปล่อยเชือกอยู่กับเขาสองคนเนี่ยนะเขาจะขู่จะกัดเชือก เพราะเขาโกรธเชือกที่เชือกต้องมาบังคับเขา <laughs> วันนี้มาเร็ว เวลาดื้อๆเนี่ยโดนใส่เชือกอ่ะเขาจำทุกคนเขาจำว่าเชือกเนี่ยบังคับเขา เขาจะกัดเชือกโอ้จะกัดให้ตายเลยคิดว่าเชือกมีชีวิตหรือเปล่าไม่รู้กัดให้ตายนอนเนี่ยนะ กลางถนนเลยเหรอ น้องนอนกลางถนนเลยเหรอ เน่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 ไม่เอาไม่เอามันเป็นพลาสติกเนี่ย เนี่ยแสนแสนดี แสนดี แสนดี มันเป็นพลาสติก เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนนี่อันนี้ใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย พลาสติกอ่าลูกโป่ง นี่ดิมาเร็วไปข้างหน้าพี่เมย์ไปพาไปข้างหน้าวันเนี้ยเออ พาน้องไปข้างหน้าไง นี่พาน้องไปเล่นข้างหน้าไงปะ เดินไปถึงถังขยะเลยเพราะว่าพี่เมย์จะเอาไปทิ้งด้วย ไปเลยครับปู่เก่ง เดินเล่นบ้างเดี๋ยวอ้วนแย่เลย ออกกำลังกายบ้างรับเล็บบ้าง ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวพี่เมย์ทิ้งขยะก่อนนะ แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะไปเสร็จ ไปเลย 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 ไปหน้าซอยเลย เอากี้ โอ้กี้นั่งบนม้าหินเลยเหรอ นั่งม้าหินเลยเหรอวันนี้กิกี้ กิกี้ไปเดินกันไหมไปเปล่ากิกี้ กี้ไปเปล่า ไปเปล่าไปเดินเล่นเปล่า กี้ไม่มา แต่ถ้ามาเดี๋ยวกี้จะเดินตามมา เราก็ไปเดินเล่นกันก่อน โอ้ ตอนนี้ พี่ไม่ว่างแล้วนะคะซุ้มไก่ก้องก็เลยรื้อหมดแล้วกลายเป็น ที่รกร้างไปแล้วหญ้าขึ้นเต็มเลย น้องมาตอนนี้ไก่ไม่อยู่แล้วทุกคน วาย วายคางคกตายใช่ไหม หากี้มาแล้ว กี้มาแล้วเหรอไปด้วยกันป่ะ ไปเดินเล่นป่ะไปป่ะ ไปป่ะมาดิป่ะไปดิป่ะ เดินไปเลย เดินไปเลย โอเค ปกติถ้ามาเดินเล่นเนี่ยซอยข้างๆเนี่ยจะมีพี่โคล่ากับพี่เป๊ปซี่ที่เป็นพี่น้องของแสนดีเขาแต่ว่าคนละข้อคนละรอบแต่ตอนนี้เขาโตแล้วไงแล้วคือแสนดีอ่ะเขาแอบมีความกลัวถ้ามาเดินด้วยกันแค่สองคนเงี้ยเขาจะกลัวเขากลัวพี่โคล่าพี่โคล่าพี่เป๊ปซี่สิพี่พี่เป๊ปซี่ดุ เขากลัวตอนนั้นเจอกันฉี่แตกเลยหงอยให้เขานอนฉี่แตกเลยบนกลางถนนน่ะแต่ถ้ากี้ไปเดินด้วยเดี๋ยวกี้เขาจะแบบ ขู่ให้ไล่ให้ อืมเพราะว่ากี้แบบแทบจะเป็นขาโจที่สุดในซอยแล้วเนี่ยกี้เนี่ยเป็นผู้เฒ่านะแต่ว่าเก่งที่สุดในซอยแล้วเนี่ยหลบรถเร็วหลบรถหน่อยมานี่มานี่ อืม ป่ะ มองกล้องหน่อยได้ไหมคะ มองกล้องหน่อยเหรอเอากี้มาแล้วเหรอ กี้มาแล้วใช่ไหม กี้ไปเที่ยวกับแสนดีมะ ไปเล่นกับแสนดีไหม แสนดีเดินแค่เนี้ยแสนดีเหนื่อยแล้วเหรอ แสนดีหนอหนูเหนื่อยแล้วเหรอ มองกล้องหน่อยสิมองกล้องหน่อยสิคะ เอามองกล้องหน่อยสิคะ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวปล่อยเชือกแต่อย่าไปไปไกลนะถ้าพี่เมย์ปล่อยเชือกอย่าไปไกลนะ อ่ะมาพี่เมย์ปล่อยเชือกให้มาเนี่ย พี่เมย์ปล่อยเชือกให้มา แป๊บหนึ่ง อ่ะ ปล่อยละอ่ะเนี่ย รู้มากที่สุด เจ้าตัวเนี้ยรู้มากที่สุด เนี่ยวิ่งไม่เคยรอ เพื่อนยังไม่ออกมาใช่ไหมหันมามอง <laughs> หันมามอง รู้แล้วพี่เมยเดินช้าก็รอก่อนสิหันมามอง แสนดีหันมามอง เข้าบ้านเหรอโอ้ ตายแล้ว เข้าบ้านไววันนี้ ไม่น่าเชื่อ ไม่ไปเล่นแล้วเหรอ เนี่ยแสนดี ไปไหนละตามไม่ทัน กินน้ำในโอ่งแน่เลยหิวน้ำหรือเปล่า น้อง น้องทำไมเข้าบ้านแล้วเหรอ หรือทำไมรอพี่ปางไหม รอพี่ปางยายสมไหมไปกันเยอะๆใช่ไหมเหนื่อยเหรอทำไมน้องทำไม โอเคโอเคเข้าบ้านละ เข้าบ้านแล้วใช่ไหมคะโอ้เข้าบ้านละ โอเคโอเคกินน้ำไหมกินโอ่งไหม กินโอ่งไหมคะโอ่งจิ๋วกินน้ำไหมคะ มามาเข้ามากินน้ำไหมคะ น้องมากินน้ำไหม น้องมากินน้ำโอ่งจิ๋วนี่มากินน้ำมากินน้ำเร็ว กินน้ำเนี่ยฉันนี่กินน้ำเนี่ยกินน้ำ กินน้ำ หิวน้ำไหม อ่ะไปแล้วนะ ไปแล้วนะถ้าไม่กินน้ำไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะพี่ๆ